นักเรียนคะวันนี้ครูสั่งรายงานทำเป็นงานคู่ เรื่องการเรียนออนไลน์ ถ่ายส่งภายในวันนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ครับ ติ๊กอยู่นำกูเนาะ
โอเค ได้
ป้อเฮาอยู่นำเด้อ
โอเค โอเค
เอาสู อีจิบล่ะ
มึงก็เบิ่งแหน่ ไผสิอยากอยู่นำมัน เล่นตายแต่เกม
เอ้าเอ้าตายโจทย์เอ้าสูเรียนแล้วเหรอบ่ครูสั่งงานหยัง
บ่ได้ฟังติจิบ
บ่
ครูให้จับคู่เฮ็ดรายงาน สันตัวคาแต่เล่นเกมอยู่
เอาบ่กะซั้นคาดเพิ่นรัก
อยู่จ้ะเขามีจ้ะเขามีจ้ะเขามีครัวกันหมดแหละ จ้ะ
มีคนอยู่นำเฮาเลยบ่ เฮาคิดว่าสูสิบ่ลืมเฮา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาอยู่คนเดียวก็ได้ คันซั้นเฮาเมือก่อนเด้อ
เดี๋ยวมาถ่ายกินส้มตำกันบ่
บ่ บ่อยากแล้วล่ะ
เป็นหยังล่ะจิ๊บคือหน้าบูดแท้
โอ้แม่ หมู่มันบ่เคยคิดเห็นหนูเลย เวลางานกลุ่มยามใดมันก็บ่เคยเลือกหนูไปอยู่นำ
ไปเฮ็ดจั่งใดล่ะเขาจั่งบ่อยากอยู่นำ
ก็แค่ตอนครูสั่งหนูบ่ได้ยินนำหมู่ซื่อซื่อ
คาแต่เล่นเกมแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
จิ๊บเอ้ย คันเป็นแม่แม่ก็บ่อยากอยู่นำแหล้ว โตบ่สนใจฮอดอิหยังเนาะ
เอ้า แต่ว่าหนูบ่มีคู่เฮ็ดงานเดะบัดนี้ แล้วหนูสิเฮ็ดจั่งใดดี
ลูกก็เฮ็ดงานเดี่ยวไปส่งเลยติล่ะ
มันสิบ่เมื่อยบ่แม่
บ่เมื่อยดอก ลูกสิได้พิสูจน์ให้หมู่เห็นว่าลูกก็มีความตั้งใจคือกัน
ก็ได้แม่
จำไว้เด้อจิ๊บ มันบ่มีหยังที่ยากเกินความสามารถเราดอก
จ้าแม่
มึงเฮาต้องเขียนเพิ่มอีกบ่นี่
บ่
ก็ประมาณนี้ล่ะ มันถืกอยู่ดอก
ต้องตกตกตกแต่งบ่ตกแต่งเพิ่มอีกบ่
แม่ตกแต่งอีกหน่อย
อีเฮาต้องตกแต่งหม้องนี้เพิ่มอีกบ่
แม่นตกแต่งเพิ่มอีก
เอออีมันจะได้แบบสวยๆคะแนนก็จะได้หลายเนาะ
แม่นเพื่อครูเพิ่มคะแนนให้
เออ มันจะได้มีสีสัน เอาจีบมาแต่ไส
มาแต่บ้าน
ไปบ้านบ่
เอ้า สู ครูบอกให้เขาเรียนแล้วนี่
เขาอันนี้แม่นบ่
แม่นแม่น
คารูมนี่แม่นบ่หรือว่ามีด
ใส่รหัสนำใส่รหัส
มีดแม่นบ่
มีดมีดมีด
เออเขาแล้วอืมสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนคะ ใครทำงานที่ครูสั่งเสร็จแล้วบ้างคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ปิดปากกบกับวัทยาก็เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ดีมากค่ะไหนอ่านให้ครูฟังหน่อย
กูก่อนเด้อสู
แมนแมนให้ครูฉันก่อน
เรียนออนไลน์เน็ตช้าเว็บกระตุก
เรียนไม่สนุก แต่ลุกนั่งสบาย
ใครเน็ตเร็วก็ดี เน็ตช้าก็ตาย
เรียนออนไลน์ก็วุ่นวายได้เหมือนกัน
มา สูตากูเด้อ
มึงกูเขิน
โอ้ยสิมาเขินยังป้อ
อุ๊ยมันตื่นเต้นมึงอ่านเด้อเงี้ยกูเสียว
เออเออกูอ่านก็ได้ อะไรนะคะคุณครูขา อยู่บ้านนานๆ สมองเกิดสนิม เพราะนั่งชิมนอนกินอิ่มแล้วนอน สมองไม่คิดนั่งติดจอดูละคร ไม่มีครูช่วยสอนคอยตักเตือน ขอบคุณค่ะ
ผู้ขาวรัตยาด้วยนะคะ
จริงเนาะ
ครูขาพรประภานะคะ ใครไม่มีอินเทอร์เน็ตเรียนออนไลน์ ก็เรียนง่ายๆ เรียนที่บ้านนั่งอ่านหนังสือ เปิดเรียนเมื่อไหร่ค่อยถามเพื่อนถามครู อันนี้ความรู้รอบตัวอย่ามัวออนไลน์ ไม่ค่ะครูหนูโซโล่ ค่ะ
ป๊าด
ว้าว
จิบ มึงจ้างเฮ็ดติ
อืมเป็นไปได้จั่งใด
มันบ่มีอิหยังเกินความสามารถของเราดอก
จิบ มึงสุดยอดอีหลีว่ะ เลย
เก่งจัด